สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายก๋งก็จะพามาตำแตงใส่หมูยอใส่ปูอัดค่ะเพื่อนๆ ตำให้แซ่บๆ เดี๋ยวเรามาตำด้วยกันนะคะ ใส่พริกจ้า พริกกับกระเทียมจ้า แล้วก็ตำๆ มีทั้งพริกสดพริกแห้งจ้า ค่ะ เดี๋ยวเรามาเติมเครื่องปรุงกันนะคะ ผงนัวค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาค่ะ บีบมะนาว แล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะ ตำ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 คลุกคลุกค่ะ ไม่แน่ใจว่าจะตำได้ไหมคะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนใส่หมูยอกับ ปูอัด ยายก๋งไม่กล้าตำอะค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ตำตำคลุกคลุกค่ะ เดี๋ยวมาชิมรสชาติดูก่อน แซ่บๆ จ้า อุ๊ย เอามาใส่แตงกวานะคะเพื่อนๆ ยายก๋งจะทำไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ เพราะกินคนเดียวค่ะ หมดแล้วหมดเลย น่ากินแล้วค่ะเพื่อนๆ ค่ะ น่ากินเลยจ้า แล้วก็ใส่หมูยอ แล้วก็ใส่ปูอัด โอ้ย กล้าตำไหมเนาะนี่ คลุกเอาดีกว่าค่ะเพื่อนๆ เติมเครื่องปรุงก็เติมตามที่เราชอบได้เลยนะคะ คลุกคลุกค่ะ คลุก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  น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ คลุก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  เดี๋ยวก็ชิมรสชาติอีกรอบหนึ่งจ้า โอ้ยน้ำไม่มีนะคะเพื่อนๆน้ำจะแห้งมากเลย โอ้ไปอยู่ด้านล่าง ตะแคงหน่อย พอแล้วพอแล้ว แค่นี้เลยจ้า เดี๋ยวเราไปเทใส่จานกันนะคะ เทเลยนะคะ เทเลย เทเลยค่ะเพื่อนๆ ยายก๋งจะชอบกินตำแตงมากกว่าตำมะละกอนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า คือตำจะได้รสชาติกว่าค่ะเพื่อนๆ น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ตำแตงใส่หมูยอใส่ปูอัดของยายก๋ง มากินด้วยกันนะคะ ตำตำคลุกคลุกก็ได้กินแล้วค่ะ รสชาติตามใจเราค่ะเพื่อนๆ มากินด้วยกันค่ะ ทั้ง FC ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ทุกๆคนเลยค่ะ ขอบคุณที่มารับชมรับฟังนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ